สำหรับพิธีกรรมภายในงานเริ่มด้วยคณะประธานกฐิน และคณะเจ้าภาพทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นทุกท่านได้ตั้งขบวนอัญเชิญผ้าผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย กล่าวคำอาราธนาศีลห้า และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดกฐินบรมจักรพรรดิประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยประธานทอดกฐินในปีนี้คือ กัลยาณมิตรแพรทัดไทยและครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตรสุรนาถ กัลยาณมิตรรังสิมา เมตตาจิต ได้น้อมนำผ้ากฐิน ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ และกล่าวคำถวายผ้าไตรกฐิน ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ได้ประกอบกล่าว พเดียงสงฆ์และพิธีอปโลกผ้ากฐินค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ คณะเจ้าภาพทุกท่านก็ได้น้อมถวายผ้าไตรไทยธรรม และจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน ซึ่งพิธีกรรมงานบุญตลอดทั้งวัน สาธุชนทุกท่านก็ต่างปลื้มปิติที่ได้มาสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกันในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ที่วัดพระธรรมกายบอร์คโดประเทศฝรั่งเศสด้วยนะคะ สาธุค่ะ ค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ที่วัดพระธรรมกายบอร์คโดประเทศฝรั่งเศสนะคะ งดงามมากๆนะคะ ที่มีผู้ มีบุญมาร่วมงานบุญนะคะ รวมทั้งสถานที่ก็งดงามมากเช่นเดียวกันค่ะ